สวัสดีครับผมปราบ Free will ครับอะไรก็ได้ที่เป็นตัวคุณเพลงสร้างเองได้นะครับวันนี้เราก็จะมาฝึกเทคนิคในการข้ามสาย ทั้งมือซ้ายทั้งมือขวาด้วยนะครับแล้วก็มานะครับแล้วก็มา แล้วการข้ามสาย นะครับอันนี้ก็เหมือนกัน แล้วมือเราเงี้ย นะครับ จริงๆแล้วนะครับ เราอย่ากลัว ว่ามันจะมีขยะ เราอย่ากลัว เวลาอยู่ในแบนด์อยู่ในอะไรในความคิดเนี่ยถ้าเกิดเรากลัวเรื่องขยะเราจะไม่กล้าที่จะ ลงเรื่องน้ำหนักหรือ attack หรืออะไรต่างๆนะครับ มั่นใจในสิ่งที่คุณทำ สวัสดีครับนี่คือปราบ Free will